ทำไมฉันตรวจแป๊บประจำปีตลอดอยู่ดีๆ มาเป็นมะได้ยังไง เหตุผลแรกนะ ที่คนเข้าใจผิดสุดๆ เวลาคุณไปตรวจประจำปีขึ้นขาหยั่ง ตรวจของภายในของบริษัท ฉันก็ไปตลอดฉันไม่เคยเว้นเลย ฉันไปขึ้นขาหยั่งและตรวจแป๊บทุกปี อยู่ดีๆ มาเป็นมะได้ยังไงคำตอบคืออันดับแรกก็คือ เวลาคุณขึ้นขาหยั่งคุณตรวจภายในคุณตรวจแป๊บอะ มันบอกได้แค่ว่าคุณไม่มีณตอนนี้คุณไม่มีเซลล์ผิดปกติของปากมดลูก บอกได้แค่นี้ เวลาคุณไปตรวจภายในใช่ไหมคุณกระโดดขึ้นเตียงขาหยั่งใช่ป่ะคุณหมอจะใส่อุปกรณ์ปึ๊บ แล้วคุณหมอจะ ป้ายเซลล์ตรงนี้ไปตรวจตรงนี้ปากมดลูก และคุณหมอก็จะตรวจภายใน ตรวจภายในคือการคลำ ถ้า step ปกติที่คุณไปตรวจภายในเช็คประจำปีของบริษัทส่วนใหญ่จะตรวจแค่นี้ ทีนี้เวลาตรวจแค่นี้ และเอาเซลล์ไปตรวจแค่นี้ก็จะบอกได้แค่ว่าคุณไม่มีเซลล์ผิดปกติของปากมดลูก แค่นี้ ที่คุณดูคือแค่นี้ใส่เครื่องมือดูแค่นี้แล้วดูปากมดลูกแค่นี้ และอันนี้ล่ะมดลูกและโพรงล่ะ และปีกมดลูกล่ะ และรังไข่ล่ะจ๊ะ การตรวจแป๊บบอกได้แค่ว่าไม่มีเซลล์ผิดปกติของปากมดลูกแค่นี้ ถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหมอถึงแนะนำว่าเวลาเราเช็คประจำปีอะค่ะ ดีที่สุดก็คือตรวจภายในใช่ไหม ป้ายเซลล์ใช่ไหม อัลตราซาวด์ด้วยอัลตราซาวด์จะดูอะไร ก็จะดูว่าเฮ้ยคุณมีรอยโรคมีก้อน มีซีสต์มีติ่ง มีอะไรตรงไหนหรือเปล่า ข้อที่2ก็คือว่า คุณรู้ป่ะ ถ้าคุณจะตรวจ มะของปากมดลูกนะ ด้วยการแป๊บนะ แป๊บคือดูเซลล์ผิดปกติถูกปะ ดูเซลล์ผิดปกติแป๊บคือดูเซลล์ผิดปกติใช่ไหม คุณจะต้องป้ายโดนปากมดลูก ไม่อย่างนั้นคุณก็จะไม่ได้เซลล์ผิดปกติไปตรวจ อันนี้ถูกต้องปะ ถูกต้องปะ แล้วคุณรู้ไหมปากมดลูกบางคนอ่ะ มันไม่ได้หาง่าย มันไม่ใช่ตรงแนวเข้าไปเจอเลย มันไม่ได้ตรงแนวเข้าไปเจอเลย แบบอ๋อใส่เครื่องมือเข้าไป แล้วอีปากมดลูกอยู่ตรงนี้เลย no บางคนไม่ใช่ง่ายแบบนั้นจ้ะ บางคนอ่ะมดลูกคว่ำคือมดลูกแต่ละคนอ่ะมันไม่ได้อยู่ในแนวอย่างนี้เนาะ มันก็คว่ำหน้ามั่ง องศาไม่เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนอ่ะคุณมีก้อน สมมติเรามีเนื้องอก มดลูก แล้วมันดันบางทีดันจนปากมดลูกหาไม่เจอเลย หรือบางคนเคยซีซ่า เคยผ่าคลอด แล้วมดลูกคุณอ่ะโดนดึงขึ้นไปติดสูงเลย โดนดึงขึ้นไปติดกับ ผนังหน้าท้องคุณเคยได้ยินไหมใส่อุปกรณ์เข้าไปอ่ะ ปากมดลูกไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ โดนดึงขึ้นไปสูงเลย แบบบางทีหายาก เพราะฉะนั้นคุณถ้าคุณป้ายไม่โดนเซลล์ของไม่โดนปากมดลูกอ่ะ คุณก็จะไม่ได้เซลล์ผิดปกติไปตรวจ เขาก็จะอ่านมาว่า normal ทั้งๆที่จริงๆ อ๋อ ก็ป้ายไม่โดน ถูกไหม เพราะฉะนั้นหมอมองว่าการตรวจ อย่างแค่แป๊บอะที่หลายๆคนบอกมันก็ไม่มีอะไรใดๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ตรวจกับใครก็ได้ คือแนะนำว่าคือดีที่สุดก็คือคนจะตรวจคุณหมอที่มีประสบการณ์นะคะ ข้อที่3คุณ ทีนี้คุณบอกว่าอ๋ออ่ะเอาละฉันเลือกหมอที่มีประสบการณ์ที่สุดในโลก ฉันเลือกหมอคนนี้แหละ อายุเยอะแล้ว 70-60โอ้คุณหมอเขาตรวจมา30 40